เย้
안녕하세 요
안녕 하세요
헬로한국 ค่ะ
ฮัลโหลฮันกุค่ะ
<laughs> ทำไมไม่พูดพร้อมกัน
มุกอิมนีดา
เดาอีมิดา
มาซะเกาหลีเวอร์วังขนาดนี้ ตอนนี้อยู่กันที่ไหนเอ่ย น้องแพรว
อยู่กันที่อัศราเธียเตอร์ <laughs> ตื่นเต้น
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วยอ่ะ
อยู่ที่อู้
อุ้ยลูก โอ้โห
อ๋อเลิกเล่น
โอ้โห กล้องกลับมากลับมากลับมาแล้ว
อยู่ที่อัศราเธียเตอร์ ซอยรางน้ำ
โอ้ยท้องปวดท้องอ่ะ
ชื่องานเต็มๆก็
ยอด
2016 การฉลองครบรอบ 10 ปีความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องกรุงเทพมหานครและกรุงโซล
ใช่ ว้าว
ยิ่งใหญ่ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่งานนี้ยิ่งใหญ่มาก
เออ มันเป็นแบบ Seoul Week ขนาดนี้มันไม่น่าจะมีจัดที่เดียวมั้ง
ใช่ค่ะมีเมื่อวานมีคอนเสิร์ตที่จัดยิ่งใหญ่อลังการมากอยู่ที่แพคอารีนาเมืองทองธานี
เออ อืม อืม อืม
งานโซพามคอนเสิร์ต <laughs> ตกใจงานโซพามคอนเสิร์ตเราจะพูดกระซิบกระซิบกันทำไมวะเนี่ย
อ่ะฮะ เออนั่นน่ะดิเราพูดเสียงดังได้แต่เราก็มากระซิบกระซิบอะไรกันอยู่ตรงนี้
เออ โซพาวคอนเสิร์ตก็คือมีทั้งศิลปินเกาหลีและก็ศิลปินไทยร่วมแจมกันอยู่บนเวทีเดียวกัน
อ่ะฮะ ใช่
คิดดูมันจะมันขนาดไหน ศิลปินที่มาก็
ซิสตา
ซิสตาจากของเกาหลีมีซิสตา
มอนสเตอร์
แล้วก็มีมอนสตาเอ็กซ์ของไทยก็จะเป็นมีแกงส้มเดอะสตาร์
โอป้า
แกงส้มโอปป้าแล้วก็มีนนเดอะไวท์แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย
นอนโอป้า
นะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นนอกจากนี้ก็ยังมีอะไรนะ Secret Booth ป่ะ
มี Secret Booth จัดที่เอ็มควอเทีย
ที่เอ็มพอเทีย
แล้วก็นอกจากนั้นยังีมีนิทรรศการภาพถ่าย
แล้วก็ม อ่ะฮะ อันนี้จัดที่
ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีสุขุมวิท
ใช่อยู่ตรงสุขุมวิทอือฮะ
รออะไรอยู่อ่ะ
ดึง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  <laughs> ก็เดี๋ยว
เราไปดูกันดีกว่า
เออเราพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าในสูจิบัตรมันจะมีอะไรบ้างนะวันเนี้ย โอเคทัสกิน โอเคเรามาดูกันว่าในงานวันนี้มันมีอะไรกันบ้าง
<laughs> บัตรเข้างาน
ว้าเออแพลว <laughs> คิวอ่ะนะ
เฮ้ยมีกี่ใบ
เออ
<laughs> มากันกี่คน
ไฮไลท์เนี่ย เราดูสูจิบัตรไปคร่าวๆแล้วของแพลวอะแพลวว่าอันไหนมันเป็นไฮไลท์สำหรับแพลว
เพลง K-pop
อยากดูที่สุดเคป๊อป
เพลง K-pop เพราะว่ามันเป็นการแสดงเพลงประกอบภาพประกอบละครประกอบละครเรื่อง
คือถ้าเป็นเคเพลง
ชีวิตเพื่อชาติ
K-pop ธรรมดาแพลวอาจจะไม่อินเท่าไหร่
ราตรีเพื่อเธอ
แต่พอดีมันเป็นแบบว่า Big Boss ของน้องแพรว
บิ๊กบอสบ้าจะดูนางเอก
อ๋อเหรอ
อืมแสดงสองเพลง
อ่ะฮะ
นะ
ก็เพลงดังเขาแหละสองเพลงเออ
เพลงที่ดังเขาอ่ะเพลงประกอบเขาที่แบบดังมากตอนนี้ร้านอาหารเกาหลีทุกอาหารในกรุงเทพแบบเปิด
ใช่
อืมขนาดนั้นอ่ะแล้วของมุกอ่ะ
ของมุกนะของมุกมุกว่าไฮไลท์คือนี่เลย b-boy b-boy คิว
มีรูปนะเดี๋ยวไปไหนล่ะ
ชเวฟ
นี่นี่นี่มีรูป
กลุ่ม b-boy จากเกาหลี
อ่าจากเกาหลี
น่าสนใจน่าสนใจเขาบอกว่ามันเป็นผสมผสานกับแบบว่า เครื่องดนตรีป่ะใช่ป่ะใช่อันนี้ป่ะ
หืม
เหมือนจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะที่มันแบบที่ดูใน YouTube อ่ะที่เขาจะแบบมีเสียงเครื่องดนตรีเกาหลีด้วยอ่ะเคยดูป่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะการจับ ดนตรีระหว่างสองประเทศมารวมกันอ่า
เออใช่ใช่ใช่ สมัยใหม่กับพื้นบ้านของเขาอะ
ใช่
local ของเขาเอามาผสม
อืม
ซึ่งมันก็จะโยงไป <laughs> เครื่องดนตรีเกาหลี
อันนี้ไฮไลท์
<laughs> ใช่อันนี้ไฮไลท์
อันนี้คือ แบบการจัดวางเครื่องดนตรีของงาน คือสังเกตดีๆว่า
อืม
เครื่องดนตรีของเขา
อืม
ของเกาหลีใต้เนี่ยกับของประเทศไทยบ้านเราเนี่ยมีส่วนคล้ายกันมากเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะขลุ่ย
ใช่
อันเนี้ยถ้าภาษาไทยเรียกขลุ่ยภาษาเกาหลีก็เรียกว่าแทกึม
อืม
อ่า
แล้วไทยอนอ่ะ
แทยออยู่ในใจ
<laughs> โอเค เราไปต่อ
เออเนี่ยมีปี่คล้ายๆปี่
อืม อืม
เนี่ยจะเข้
อืม
ซอ
อืม
ไม่ต้อง รู้ว่ามันจะบอกว่าซอยย้อน
<laughs>
เนี่ยอย่างซออ่ะเหมือนซอป่ะ
คล้ายๆกัน ใช่ไม่ใช่นาเดีย
เหมือนซอ ไม่ใช่ซอยย้อน
อ๋อไม่ใช่เหรอ คิดว่าอ๋อซอหน้าตาแบบนี้
อันนี้อะไรจระเข้
ใจเคไหม
อ๋อจระเข้ อยากเล่นบ้าง
โอ้ย
เออ
พอดีมันไม่มีแบบว่า girl group คนไหนชื่อจระเข้ด้วยเล่นยากนิดนึงยุนอายุนอาไม่ใช่
ไม่ใช่ เออแล้วถ้าพูดถึงเกาหลีนึกถึงอะไร
เออ เกาหลีเหรอ
เออ
ของกิน
ของกินแล้วอะ
ต๊อก
ต๊อก
ต๊อกบกกี
ต๊อกโบกีโอ้
เราได้ถึงอะไร
คลิปแดดย้อน
คือเปิดมาเนี่ยคือไม่มีอะไรมากแพลแค่จะอวยคิมไทยอนโอป้าของแพลเท่านั้น ไทยอนโอป้าใช่ไหม เป็นแบบ number one ใช่ไหมในเมืองไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อจีไปไหน <laughs> ซื้อจี
จริงๆก็ยังอยู่ในอินสตาแกรม
จบมาเข้าเรื่องเขาเข้าเรื่อง
เนี่ย
เออ
นี่แหละ
เออ
ร้องก็คล้ายๆคือคล้ายทุกอย่างอ่ะ
อืม ใช่ใช่
จนแบบว่าเออเหมือนว่าเอ้ยเหมือนเราได้รับอิทธิพลกันมาในเอเชียนะไม่ว่าจะเป็นไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าฝั่งทางฝั่งฟิลิปปินส์หรือว่ามาเลเซียสิงคโปร์อย่างเงี้ยเครื่องดนตรีหรือว่าวัฒนธรรม
คล้ายๆกัน
หลายๆอย่างแม้แต่อาหารน่ะ
เออ เออ
ยังเหมือนกันเลยนะเออที่เกาหลียังมีไข่ดาวเลย
เออ ใช่ <laughs> นั่นมันวัฒนธรรมเหรอ
ของกินไง
โอเคโอเค
นะ
แถมไปได้เรื่อยๆ <laughs> พอเถอะมาเดี๋ยวเราให้เพื่อนไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเรา ใช่ข้างใน การแสดงดนตรีพื้นบ้านเกาหลีเป็นยังไงบ้างไปกันเลย
ตามสไตล์เราทัชสกรีนปะ
ทัชสกรีน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร นายกเทศมนตรีกรุงโซล คุณปาร์ควอนซุน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแสดงทางวัฒนธรรม ฉลองครบรอบ 10 ปี ความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง ระหว่างกรุงเทพมหานครและกรุงโซล วันนี้ดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัย และคุณยูฮวงวา จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> 안녕하십니까. 오늘 사회를 보게 된 서울시 청소년 국악단 단장 겸 예술감독 유경아입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับ ผม 박원순 ผู้ว่ากรุงโซลครับ <laughs> 존경하는 수쿰판 브리팟 방콕시장님, 서울의 날 기념 공연을 위해서 찾아와 주신 방콕 시민 여러분, 그리고 우리 한국 동포 여러분, 대단히 반갑습니다.
ร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดงเปิดเวทีของเราในวันนี้ค่ะ เป็นการแสดงของวงดนตรีเยาวชนพื้นบ้านเกาหลีแห่งกรุงโซลนะคะ ซึ่งเขาจะมาแสดงชุดแรกมี 3 เพลงด้วยกัน คือเพลงฟอนเทีย เพลงดนตรีไทยนะคะ คือค้างคาวกินกล้วย พรศักดิ์ส่องแสง รวมถึงมีเพลงป๊อปเกาหลีด้วยนะคะ ก็คือเพลง Always แล้วก็ You Are My Everything เป็นเพลงประกอบซีรีส์ชื่อดัง Descendants of the Sun นะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอพบกับวงเชิญพบกับวงดนตรีเยาวชนพื้นบ้านเกาหลีแห่งกรุงโซลและวัทยากรคุณคังซังกูได้เลยค่ะ ขอ
그대를 바라볼 때면 모든 게 멈추죠. 언제부턴지 나도 모르게였죠. 어느 날 꿈처럼 그대 다가와 내 맘을 흔들죠. 운명이란 걸 나는 느꼈죠.
You 듣고 있나요? Only you. 눈을 감아봐요. 바람에 흩날려 온 그대 사랑. Whenever, wherever you are, whenever, wherever you are. 처음부터 그대였죠. 나에게 다가온 한 사람. 단 한 번의 스침에도 내 눈빛이 말을 하죠. 바람처럼 스쳐가는 인연이 아니길 바래요. 바보처럼 먼저 말하지 못했죠. 할 수가 없었죠. You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에 그대라는 사람을 만나고 멈춰버린 내 가슴 속에 단 하나의 사랑. You are my everything.
หันอย่างนี้
เห็นปะเห็น เย้ ตอนนี้การแสดงจบแล้วเป็นไงใครแบบอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งในใจคือใครคะ น่ารักทุกคนเลย โอเค